นายเสริมศักดิ์ พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และนายอภินันท์ ซื่อธานุวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนั้น
นะครับคศสองนะครับโรงเรียนบ้านตันหยงตำบล
ได้ร่วมเป็นประธาน
ซึ่งท่านนะครับได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว
ในพิธีพระราชทานดินฝังศพ นายชลธีเจริญชน อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี คุณครูโรงเรียนบ้านตันหยงที่ถูกคนร้ายบุกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมโดยที่มีข้าราชการครู ตำรวจ ทหาร และประชาชนในพื้นที่จำนวนกว่า สามร้อย คน เข้าร่วมพิธี และร่วมไว้อาลัยในการจากไปของครูชลธี โดยที่นางเภาซียะเจริญชน ภรรยาของคุณครูชลธีและครอบครัวนั้น ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และได้ตั้งใจจะเป็นครูที่ดี สอนหนังสือเด็กๆในพื้นที่ต่อไป เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของสามี จากนั้นค่ะนายเสริมศักดิ์นั้นก็ได้เป็นตัวแทนมอบเงินจำนวนกว่า เก้าแสน บาทจาก สิบเอ็ด หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีจิตศรัทธาให้การช่วยเหลือครอบครัวของครูชลธี ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะ เจ้าหน้าที่ได้จับกุมตัวผู้ต้องสงสัยในคดีนี้แล้วจำนวน สาม คน คือนายอับดุลบาซิต ปิดดอเลาะ อายุ ยี่สิบ ปี นายอารอพะอาบูหลง อายุ ยี่สิบ ปีซึ่งทั้งสองคนนั้นรับสารภาพว่าทำหน้าที่ดูต้นทางให้กับกลุ่มคนร้าย และก็ดูความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ ส่วนคนชายต้องสงสัยอีกหนึ่งคนนะคะก็คือนายฮัมดือเลาะกะมิงอายุ สามสิบ ปี ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้กฎอัยการศึกในการควบคุมตัวสอบสวนขยายผลต่อไปอยู่ค่ะ